ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
นางเทียนตะต้องใจ เกิดวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2503 ภูมิลำเนา 166 หมู่ 2 ตำบลแม่คำ
ฉันรู้สึก
อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย
ดีที่ได้เกิดมา
เป็นบุตรของนายนวลนาใจ
สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ
นางเกตนาใจ มีพี่น้องทั้งหมด 5 คน เป็นบุตรคนที่ 4
และได้ทำภาระ
พุทธศักราช 2525
หน้าที่สำคัญ รับใช้งานเพื่อพ่อหลวง
สมรสกับ ร้อยตำรวจเอกอเนกตะต้องใจ
แห่งไทย
อาชีพรับราชการตำรวจ
สานประโยชน์ของชาติและปวงประชา
สถานีตำรวจภูธรอำเภอแม่สาย
เหมือนคำสัตย์
มีบุตรธิดาร่วมกัน 1 คนคือ
สัญ ญาที่มอบเอาไว
นายธนบดีตะต้องใจ
้ ด้วยหลักการและ
กำลังศึกษาอยู่
หลักธรรม
ระดับปริญญาตรีชั้นปีที่
ใจ ภาคภูมิในเกียรติยศ
4 สาขาวิชาภาษาอังกฤษ
ศักดิ์ศร
สำนักวิชา
ี
ศิลปศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง
จะเดินตามรอยเท้า ความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่
ประวัติด้านการศึกษา พุทธศักราช 2509 ระดับชั้นอนุบาล
มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดิน
โรงเรียนบ้านแม่คำประชานุเคราะห์
นี้
พุทธศักราช 2510 ถึง 2516 ระดับชั้นประถม 1 ถึง 7 โรงเรียนบ้านแม่คำประชานุเคราะห์
ต้องพิสูจน์
พุทธศักราช 2517 ถึง 2519 ระดับชั้นมัธยมต้น
ด้วยสัจจะ
มศ. 1 ถึง 3 โรงเรียนแม่จันวิทยาคม
ปฏิญาณ ฉันภูมิใจที่ทำ
พุทธศักราช 2520 ถึง 2521 ระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นต้น วิทยาลัยครูเชียงราย พุทธศักราช 2526 ศึกษาด้วยตนเอง ระดับประกาศนียบัตรประโยคครูพิเศษมัธยม พม.พุทธศักราช 2529 ระดับปริญญาตรี สสบ.สาขาศึกษาศาสตร์ เอกประถมศึกษามหาวิทยาลัย
สวมเครื่องแบบ ยา
สุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติรับราชการเริ่มปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งครู 1 โรง่เรียนบ้านใหม่พัฒนา
และได้ทำ หน้าที
อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย วันที่ 1 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2523 ย้ายปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งครูหนึ่งโรงเรียนบ้านร่องกอ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย วันที่ 1 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2524 ย้ายปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งอาจารย์สองโรงเรียนบ้านป่าบงหล้าราษฎร์วิทยา วันที่ 9 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2540 ปัจจุบันเกษียณอายุราชการ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านป่าบงหล้าราษฎร์วิทยา วันที่ 30 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2563 รวมเวลารับราชการ 40 ปี 5 เดือน รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาที ชั้นป.1 เป็นอันดับที่ 1 ของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 3